สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ สอนโดยใครคะลูก คุณครูประกายอุทโธใช่ไหมคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะ มาทบทวนเกี่ยวกับ การสลับที่ของการคูณและการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะคะที่นักเรียนได้เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำมาใช้ในการหาผลคูณนั่นเองนะคะอ้าวนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดหาคำตอบในคณิตชวนคิดอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ นะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะเราอย่าลืมนะคะเราจะมีคณิตชวนคิดกันก่อนใช่ไหมลูก เรามาดูกันนะคะตอนนี้เราเรียนเรื่องการคูณใช่ไหมคะดังนั้นคณิตชวนคิดของคุณครูก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการคูณนะคะนักเรียนคะ คุณครูจะให้นักเรียนหาจำนวนนะคะมาเติมลงใน รูปเลขาคณิตที่คุณครูกำหนดให้ในแต่ละข้อนะลูกนะ อย่างเช่นในข้อแรกนะคะ สามเหลี่ยมคูณกับสี่เหลี่ยม เท่ากับ35เอ๊ะเราจะใส่จำนวนอะไรนะลงไปในสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมลูก จำนวนอะไรคะคูณกันแล้วได้35จำนวนอะไรคะลูก7คูณ5ใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะ เราก็จะใส่เลข7นะคะ7คูณ5ใช่ไหมคะ7คูณ5ได้เท่ากับ35นั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะ ส่วนในข้อที่2นะคะในข้อที่2นี้นักเรียนต้องหาจำนวนมาใส่ตรงไหนลูก รูปวงกลมใช่ไหมคะ2วงนะคะจำนวนอะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับ81ลูก จำนวนอะไรคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอะไรคะลูก9ใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะคือ9คูณ9ใช่ไหมลูก9คูณ9นะคะ9 9 81นั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูในข้อที่ อะไรคะข้อที่3ต่อเลยค่ะ ข้อที่3นะคะเอ๊ะจำนวนอะไรเอ่ยที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ39ยากขึ้นมานิดนึงนะคะนักเรียนลองซิว่าเอ๊ะจำนวนอะไรคูณกันแล้วได้ 39ถ้าลงท้ายเลขนักเรียนจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นเลข3กับเลข9นะคะยังไงก็ต้องมี3แน่นอน ใช่ไหมคะ นะคะ3นะคะ39นะคะเราทำยังไง ให้ได้39นะคะเวลาเราหาผลคูณเราต้องนำมาหารใช่ไหม3เท่าไหร่ลูก3 1 3 3เท่าไหร่ได้9ลูก3 3ใช่ไหมใช่ไหมลูก3คูณ3ได้9ใช่ไหมคะดังนั้น3คูณกับอะไรลูก13นั่นเองใช่ไหมคะอ้าวเก่งมากเลยนะคะสำหรับ คนไหนที่คิดถูกนะคะ เท่ากับ ในข้อนี้ก็คือ13คูณ3นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะคณิตชวนคิดคุณครูต่อไปเดี๋ยวดูต่อเลยนะลูกนะข้อต่อไปเลยค่ะ นะคะมาดูในข้อสุดท้ายนะลูกจำนวนอะไรที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ121นะคะจำนวนอะไรลูกนักเรียนท่องสูตรคูณเป็นไงบ้างเอ่ยจำนวนไหนลูกที่คูณกันแล้วได้121จำนวนอะไรคะ11คูณ11ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ11คูณ11เท่ากับ121นะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้คณิตชวนคิดของคุณครูนะคะนำมาฝึกให้นักเรียนได้คิดนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งเองค่ะนะคะส่วนสำหรับวันนี้คุณครูมีอะไรมาสอนนักเรียนนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะคณิตศาสตร์ไปในหน้า90นะลูกนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนั้นหาผลคูณนะคะ หาผลคูณในวันนี้นะคะคุณครูจะ นำการสลับที่ของการคูณและการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการหาผลคูณในวันนี้นะลูกนะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ ตัวอย่างบอกว่านะคะให้นักเรียนนั้นหาผลคูณ2คูณ7คูณ5นะคะ2คูณ7คูณ5เวลานักเรียนหาผลคูณขั้นตอนแรกนะคะนักเรียนต้องนำ สิ่งที่โจทย์นะคะกำหนดมาเขียนก่อนนะลูกนะคือ2คูณ7คูณ5จากนั้นนะคะใส่เครื่องหมายเท่ากับทีนี้คุณครูนะคะนำมาสลับที่กันนักเรียนจะสังเกตนะคะใน ฝั่งนี้คือ2คูณ7คูณ5ใช่ไหมลูกส่วนฝั่งนี้เท่ากับ2คูณ5คูณ7คุณครูสลับที่ระหว่างอะไรคะ7กับ5ใช่ไหมคะ เพื่ออะไรลูกเพื่อที่จะได้คิดหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะจากนั้นคุณครูก็จะมาจัดกลุ่มนะคะจัดกลุ่ม หรือการเปลี่ยนหมู่นั่นเองนะคะคุณครูมาจัดหมู่ให้ก็คือนำ2กับ5มาคูณกันก่อนนะคะจำนวนที่1กับจำนวนที่2คูณกันก่อน2คูณ5แล้วคูณ7นะคะ ทีนี้2คูณ5ได้เท่าไหร่ลูกได้10ใช่ไหมคะนำมาคูณกับ7นะคะเป็นไงบ้างคะพอจำนวนที่ครบ10นะคะมาคูณกับจำนวนนับนะคะเราจะหาคำตอบได้ง่ายใช่ไหมคะดังนั้น10คูณ7ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก70นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะการนำสมบัติการสลับที่ของการคูณและการเปลี่ยนหมู่ของการคูณมาช่วยในการหาคำตอบง่ายขึ้นใช่ไหมลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในข้อที่1ของเรานะคะนักเรียนคะหยิบสมุดขึ้นมาแล้วพร้อมเขียนไปกับคุณครูเลยนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ในข้อที่1นะลูกนะ2คูณ6คูณ5นะคะ2คูณ6คูณ5นี้นะคะคุณครูเริ่ม ใช้ การสลับที่นะคะก็คือนำ5มาสลับที่กับ6ตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้2คูณ6คูณ5เท่ากับ2คูณ5คูณ6เห็นไหมคะคุณครูเริ่มนำมาสลับที่กันแล้วต่อไปนะคะคุณครูก็จะใช้ การเปลี่ยนหมู่นะคะ เราก็จะจัดเป็นหมู่ในการคิดหาคำตอบใช่ไหมลูกเอานำ2มาคูณกับ5เป็นไงลูกได้10ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาคูณกับ6นะคะ2คูณ5ได้10แล้วคูณ6ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก10คูณ6เท่ากับ60เป็นไงบ้างคะ การเปลี่ยนหมู่และการสลับที่แบบนี้ มันจะทำให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2ต่อเลยค่ะ ส่วนในข้อที่2นะลูกนะโจทย์บอกว่า4คูณ3คูณ5อ้าว4คูณ3คูณ5มาดูกันนะคะ 4คูณ3คูณ5เดี๋ยวคุณครูขอสลับที่ก่อนนะลูกนะ4จะได้เท่ากับ4คูณ5คูณ3เห็นไหมคะคุณครูสลับที่3กับ3คูณ5เป็น5คูณ3ตัวนี้นะคะตัว4นะคะจำนวนที่1ยังคงเดิมนะคะต่อไปนะคะทีนี้มาทำเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะคะก็คือนำ4นั้นมาคูณกับ5ก่อนแล้วค่อยมาคูณกับ3นะคะ ทีนี้4คูณ5ได้เท่าไหร่ลูก ได้20ใช่ไหมคะคูณกับ3นะคะนำ3มาคูณด้านหลังนะลูกนะ เป็นตัวที่3อย่าลืมนะคะสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะการเปลี่ยนหมู่เราจะนำจำนวนไหนมาคูณกันก่อนก็ได้ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาคูณกับจำนวนที่3นะคะผลคูณก็ย่อมเท่ากันนะคะต่อไปนะคะ20คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ลูก60นะคะเห็นไหมคะเราจะสามารถ หาคำตอบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมลูก นะคะเดี๋ยวไปดูข้อที่3ต่อเลยค่ะ มาดูในข้อที่3นะลูกนะข้อที่3 5คูณ7คูณ8นะคะ5คูณ7คูณ8คุณครูก็จะนำ5คูณ7คูณ8มาเขียนไว้ก่อนก็ต่อไปคุณครูก็จะทำไงลูกสลับที่ใช่ไหมคะสลับที่7กับ8นะคะ7กับ8ตัวนี้นะคะก็คือ5คูณ7คูณ8ก็จะเท่ากับ5คูณ8คูณ7นั่นเองเมื่อสลับที่กันเสร็จคุณครูจะ ทำยังไงต่อลูกเปลี่ยนหมู่ใช่ไหมคะจัดเป็นหมู่นะลูกนะ5มาคูณกับ8ก่อนแล้วค่อยคูณกับ7ใช่ไหมลูก5คูณ8ได้เท่าไหร่เอ่ย40ใช่ไหมคะคูณ7ได้เท่าไหร่ลูก70ได้0 7 4เท่าไหร่ลูก7 4 28ก็จะได้เป็น280นั่นเองนะคะมันจะคิดง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในข้อที่4กันเลยค่ะ ในข้อที่4นะคะโจทย์ก็คือ5คูณ9คูณ6นะคะ5คูณ9คูณ6นะคะเขียนโจทย์มาก่อนใช่ไหมลูก ก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนคุณครูจะขอสลับที่ก่อนใช่ไหมคะโดย5คูณ9คูณ6คุณครูจะเท่ากับ5คูณ6คูณ9นะคะ ต่อไปทำไงเอ่ยเปลี่ยนหมู่หรือจัดหมู่ใช่ไหมลูก 5คูณ6นะคะอยู่ในวงเล็บนะคะเราจะนำมาคูณกันก่อนแล้วค่อยมาคูณ9นะคะต่อไป5คูณ6ได้เท่าไหร่ลูก6 5 30ใช่ไหมคะ30มาคูณกับ9นะคะ9คูณ0ได้0 9คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย9 3 27ดังนั้นก็จะตอบเท่าไหร่ลูก270นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะ ยากไหมเอ่ยพอทำได้ใช่ไหมคะบางคนบอกคุณครูครับผมจิ๊บจิ๊บนะคะคุณครู บอกวิธีคิดง่ายๆแล้วผมคิดได้เร็วมากเลยนะคะต่อไปมาดูข้อ สุดท้ายคือข้อที่5นะคะ นะคะมาดูในข้อที่5นะลูกนะ โจทย์บอกว่า8คูณ3คูณ5นะคะ8คูณ3คูณ5เขียนโจทย์มาก่อนใช่ไหมลูก ต่อไปสลับที่ของการคูณจาก8คูณ3คูณ5เท่ากับ8คูณ5คูณ3ก็คือนำมา คูณให้มันครบ10นั่นเองใช่ไหมลูก ก็จะได้เท่ากับอะไรลูก8คูณกับ5ก่อนใช่ไหมคะ จัดกลุ่ม8คูณ5คูณ3 8 5 40คูณ3นะคะ40คูณ3 3คูณ0ได้0 3คูณ4ได้เท่าไหร่ลูก12ใช่ไหมคะดังนั้นก็จะตอบ120นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะ ข้อ1ถึงข้อ5พอเป็นแนวทางให้นักเรียนได้นำการ อะไรลูกการสลับที่การคูณและการเปลี่ยนหมู่การคูณนะคะมาช่วยในการหาคำตอบให้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ หรือหาผลคูณให้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจะจบนะคะคุณครูขอฝากนิดนึงคือการบ้านนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าการบ้านเราจะต้องทำในหน้าไหนเอ่ยนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะก็เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะลูกนะแล้วให้นักเรียนเปิดไปหน้า46ลูก46ในหน้า46นักเรียนจะเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เหมือนกับที่โจทย์ของคุณครูเลยใช่ไหมคะมี5ข้อเหมือนกันนะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณ โดยอะไรลูกใช้การสลับที่และการเปลี่ยนหมู่ของการคูณนะคะที่คุณครูพานักเรียนหานะคะที่คุณครูสอนในวันนี้นะลูกนะทำเหมือนกันเลยนะคะ นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากการบ้านนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะและขอจบ คลิปในวันนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ